สวัสดีจ้าท่านผู้ชม สวัสดีจ้าเพื่อนๆชาวยูทูบทั้งหลาย เพื่อนๆทั่วโลกเนาะจ้ะเนาะ ที่น่ารักน่ารัก สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ทักทายวันอาทิตย์เนาะจ้ะ มื้อนี้วันอาทิตย์ที่ 17 มกราคมเนาะจ้ะเนาะ มาหยังวะติยายา <laughs> หลายๆคนเพื่อน FC ที่ว่าอยากฮู้ อยากฮู้ แล้วก็หลายๆคนที่แบบว่าถามมาเนาะ ว่ายายาได้พินหรือยัง ผ่านหรือยัง ได้จักเหรียญ อิหยังประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ยายาจะมาเล่าให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ ยายาผ่านกฎยูทูบวันที่ 14 ธันวาเนาะจ้ะเนาะ 14 ธันวา แล้วก็ยายาก็ผ่าน 1,000 คนเพื่อน 1,000 ซับ แล้วก็ 4,000 ชั่วโมง ยายาผ่านกฎวันที่ 14 ธันวาเนาะจ้ะ ผ่านแล้ว แล้วก็ทำมาเรื่อยๆจ้ะ พอผ่านแล้วเนาะ ทำมาเรื่อยๆ 6 มื้อ ยายาก็ได้เลยจ้ะ ได้ 10 เหรียญ 10 กว่าเหรียญนะจ้ะ พอได้มา 10 กว่าเหรียญแม่นบ่ ก็ได้อีเมลจากอัน Google AdSense ส่งมาเนาะจ้ะ ส่งมา ส่งอีเมลมาบอกว่า เออ เธอผ่านแล้วเด้อ อันเธอได้ 10 เหรียญพอแล้วเด้อ ก็เลยเพิ่นก็ส่งมาให้วันที่ 25 ส่งพินมาให้วันที่ 25 แต่ว่าจากวันที่ 25 หั่น เพิ่นแค่ส่ง informera หยังก็ภาษาสวีเดน informera information เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็ส่งมาบอกอะค่ะ ส่งอีเมลมาบอกว่าส่งพินมาให้แล้ว เพราะว่าเธอได้เกิน 10 เหรียญแล้ว 10 เหรียญแล้ว ว่าซั่นว่าส่งมาให้ ให้รอประมาณ เพิ่นบอกว่าให้รอประมาณ 2 อาทิตย์ถึง 4 อาทิตย์เด้อ ว่าซั่น พินเข้า พอเธอได้พินปุ๊บ เธอก็ฟ้าว ก็ได้ฟ้าวส่งพินโค้ดหั้นไปให้เพิ่นเนาะจ้ะ พินโค้ด ภาษาสวีเดน บางทีขอโทษหลายๆเด้อจ้ะ ยายาเว้าสับสน เทิงสวีเดน เทิงอันไทย ขอโทษหลายๆจ้ะ พินเห็นไหม แต่ภาษาสวีเดนฮ้องพินโค้ด แต่ว่าภาษาไทยก็ฮ้องพิน ก็คือพิน ก็พิน ก็พินอยู่เด้ล่ะเนาะจ้ะ <laughs> เพิ่นส่งมาวันที่ 25 ธันวาเนาะจ้ะเนาะ พอดี 6 มื้อแม่นบ่ มันก็ได้ 10 เหรียญนะคะ ครบ 10 เหรียญ เพิ่นก็ส่งมาให้ เริ่มส่งมาวันที่ 25 ธันวา แล้วก็จากวันที่ 25 ธันวาก็นับมา ถึงวันที่ 16 เมื่อวานนี่จ้ะ ได้พินแล้วจ้ะ ได้พินวันที่ 16 เดือนมกรา ก็พอดี 3 อาทิตย์เต็มๆเนาะจ้ะ ที่รอคอยเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็บอกอยู่ว่าประมาณ 2 อาทิตย์ถึง 4 อาทิตย์ อันได้พินเด้อว่าซั่น คันบ่ได้ก็จั่งส่งไปแจ้งเพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง ภายในระยะเดือนนั้นน่ะจ้ะ เดือนหนึ่งนั่นน่ะ แต่ว่าได้แล้วจ้ะ มื้อวานนี้ได้พินแล้วจ้ะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องป้องปายทั้งหลาย ขอบคุณเพื่อนๆ FC ทั้งหลายที่ซอยให้ยายาได้มาทุกวันนี้ ขึ้นมาอีกก้าวเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ก็ยังบ่ปังอีกละ <laughs> ก็ยังยามใดจั่งสิถ่าเนาะจ้ะเนาะ สิถ่าอีก 100 เหรียญพุ้นเด้ บัดนี้จั่งสิได้เนาะจ้ะเนาะ ถ่าอีก 100 เหรียญ โอ้ มันก็คิดยากอยู่ คิดไปคิดมาก็ได้ บางทีทำคลิปนี่ก็บ่แม่นง่ายเนาะจ้ะเนาะ อีกอย่างยายาก็แบบรู้สึกว่าจะปึกอยู่เด้ เกี่ยวกับคอนเทนต์เฮ็ดอิหยังดีๆ เนาะ ก็เฮ็ดไปธรรมดาหั้นแหม แต่ทุกอย่างก็เฮ็ดได้อยู่ เกี่ยวกับอันชีวิตประจำวันของเฮาก็เฮ็ด แต่ว่ามาทำอันคอนเทนต์ทำอิหยังให้มันสวยๆ คือไทบ้านเขา อันยายาเฮ็ดบ่เป็น ก็ไปเบิ่งอยู่ เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดก็เบิ่งอยู่ แต่เฮ็ดบ่เป็นจ้ะ เฮ็ดบ่ได้คือเก่า นอกจากสิมานั่งซี้บอก <laughs> โตต่อโตจั่งสิได้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ อย่างน้อยก็ได้มาถึงทุกวันนี้ได้พินแล้ว ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ทุกคนที่อุดหนุน ที่มาเอ็นดูเมตตา ที่ว่าเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้ะ ยายาก็จะไปหาทุกๆ คนคือกัน จะไปเบิ่ง จะไปชม ไปให้กำลังใจทุกๆ คนเนาะจ้ะเนาะ ต่างคนต่างให้กำลังใจกัน ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ยายาผ่านแล้วจ้ะ ได้พินแล้ว มื้อวานนี้เด้อจ้ะเด้อ ได้พินแล้ว แต่ว่าบ่ได้เอาอันจดหมายหั้นมาโชว์ เพราะว่ายายาบ่ได้ส่ง เพิ่นบ่ได้ส่งมาให้ในสวีเดน เพราะว่ายายาป้อนข้อมูลเข้าไปในของเมืองไทย เอาที่อยู่ของเมืองไทยเนาะจ้ะ ส่งไป เพิ่นก็เลยส่งอันจดหมายอันไปเมืองไทยจ้ะ ส่งจดหมายไปเมืองไทย ก็เลยบ่ได้เอามาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งว่าได้ <laughs> ว่าเอามาโชว์ให้เห็น ที่จริงได้แล้วจ้ะ ก็พอดีได้เมื่อวานนี้เป็น 3 อาทิตย์เต็มๆ จ้ะ ได้พินแล้วจ้ะ ส่วนเหรียญหั้นได้ครบ ได้เหรียญครบตั้งแต่ 6 มื้อ อาทิตย์แรกน่ะจ้ะ ได้เลย เหรียญขึ้นไวๆ อาทิตย์แรกน่ะจ้ะ มันก็ขึ้นมาไวๆ ขึ้นมาไวๆ อันเหรียญขึ้นมาไวแล้วบัดนี้ ตั้งแต่ครบ 10 เหรียญปุ๊บ บัดนี้พอขึ้นมานี่ เกือบฮอด 20 เหรียญละ ประมาณ 2 อาทิตย์นี่จ้ะ แล้วก็มันก็ลงไป ลงไปเนาะจ้ะเนาะ ขึ้นมาแล้วก็ลงไป ขึ้นมาแล้วก็ลงไปจั่งซี้แหมจ้ะ เหรียญแหม อันสำหรับของอันบ้านในอันบัญชียูทูบเนาะจ้ะ มันขึ้นลงขึ้นลง แต่ว่าเหรียญอยู่ในอันแอดเซนส์มันก็ยังอยู่คือเก่า อันนั้นมันคือจั่งของแน่นอนเนาะจ้ะ เหรียญอยู่ในอันบัญชีแอดเซนส์นะจ้ะ มันจะแน่นอนจ้ะ ถ้าว่าพี่ยูทูบเขาบอก <laughs> ว่ามันผ่านแล้ว มันได้แล้ว ก็คือมันได้อะค่ะ ถ้าเราเข้าไปค้นเบิ่ง มันก็จะเห็นอยู่หั้น อยู่ในอันของแอดเซนส์กับของยูทูบบ่คือกัน ของยูทูบบางทีเห็นหลายๆ แล้วมันก็ลงก็มีจ้ะ มันลงของยูทูบ ในบัญชียูทูบเนาะจ้ะเนาะ มันจะมีสองหม่อง อยู่ในบัญชี YouTube แล้วก็อยู่ในบัญชี AdSense ของ AdSense มันแน่นอนค่ะ มันก็คล้ายๆว่าเฮาเข้าไปเบิ่งหลังบ้าน ที่ว่าหลังบ้านมีต้นไม้ แล้วก็หลังบ้านอีกหม่องหนึ่งที่ว่าเป็นหยังชั่วโมงอยู่อีกข้างนอกนี่มันคือได้หลายแท้ แต่ว่าชั่วโมงอยู่หม่องต้นไม้มันยังบ่ถึง คืออยู่หม่องต้นไม้น่ะ มันแน่นอนกว่านะจ๊ะ มันแน่นอนเลย มันจะบ่มีลดอยู่ตรงต้นไม้ชั่วโมงเนาะจ้ะ หมายถึงชั่วโมง แต่ว่าถ้าชั่วโมงข้างนอกหลังบ้านหม่องอื่นก็อย่า หม่องใดก็ตาม แต่ว่ามันก็สิ มันบ่แน่นอนจ้ะตรงนั้น บางทีมันก็มีลดลงก็มีเด้จ้ะ บางทีมันก็ขึ้น บางทีมันก็ลงอะ คล้ายๆเหรียญอยู่ในบ้าน YouTube น่ะจ้ะ ในช่อง ในบัญชี YouTube เฮาเนาะ บางทีมันก็ขึ้น บางทีมันก็ลง ของยายานี่ก็จะลงแทบซุมื้อ ขึ้นซุมื้อคือกัน แต่ก็ลงซุมื้อค่ะ ลงเทื่อละ 60 70 สตางค์ <laughs> แต่ว่าภายในอาทิตย์แรกขึ้นหลายจ้ะ ขึ้นมื้อละเกือบ 2 เหรียญ เกือบ 2 เหรียญนั่นจ้ะ เกือบ 2 เหรียญ เหรียญกว่า ลางมื้อก็เหรียญหนึ่ง แต่ว่าขึ้นไว บัดนี้ เพิ่นส่งมาให้แล้วได้พินแล้วก็ เดี๋ยวนี้ในบ้าน YouTube ก็ขึ้นแน่ ลงแน่ ขึ้นแน่ ลงแน่ จักยามใดสิฮอด 100 เนาะจ้ะเนาะ เท่านี้ล่ะจ้ะที่มาบอกพี่น้องป้องปายทั้งหลาย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกๆคนจ้ะที่เข้ามาเบิ่งมาให้กำลังใจ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องยายาหนองคายในสวีเดนเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า ยายาได้แล้วจ้า พินจ้า ได้แล้วตอนนี้ เรียบร้อยแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า